ทุกอย่างเหมือนกันหมดแต่พุทธศาสนานั้นดักดับจริงๆไม่เหมือนสิ่งอื่นพุทธศาสนานก็เหมือนกับต้นไม้ที่เขาปลูกงอกงามขึ้นมามันออกจากเม็ดเช่นมะม่วงมันออกจากเม็ดเป็นรากเป็นต้นเป็นรากเป็นใบ แล้วก็ค่อยแตกสาขาออกไปจนกระทั่งแต่มารวมอีกแทงหนึ่งคือเป็นลูกเป็นลูกแล้วก็มารวมเข้าไปเป็นเม็ดแล้วก็ับไปปลูกนันก็เป็นรากเป็นใบขึ้นมาอีกแพรหลายออกไปกว้างขวงางออกไปแต่และต้นละต้นนี้แพรไปจนมากมายหลายอย่าง และก็ไปรวมโรงแห่งอีกเหมือนกันคือไปรวมโรงนิดพุทธศาสนาก็ฉชนนั้นเหมือนกันเกิดเบื้องต้นจากพุทโธคือทัสสรุ <c oughs> พระองค์ตัสสรุเป็นทีปไทยของพระองค์ด้วยถะไทยอันความใสสะอาดบริสุทธ เข้ามาใสาสะอาดแล้วเกิดความรล้ขึ้นในที่นั้นนั่นก็จะจายออกไปว่วงหวางออกไปแต่ความเกิดของพระปฏิจจาวไม่เหมือนกับต้นไม้ต้นไม้ต้องเกิดอ่อนนะไปเกิดสมาเป็นต้นอ่อนนะไปเติบโตขึ้นเพียงค่เป็นลูกเป็นคนแพียงคยรว้มันไปอีกส่วนความเกิดขึ้นของพระปฏิจจาว เกิดเส้นก็สว่างโลมดเลยแต่พร้อมทีเดียวทีเดียวกว่าพุทธโธไม่พุทธโธในคำนี้ไม่ได้หมายอ,อตัวพระชิตธาราชกุม,มารที่เป็นผู้ทรงร่างไว้แต่หมายคุณธรรมเรียว่าพุทธโธ อย่างอิติพิสอย่างที่เราสวดมนต์อิติพิโสพร,ระข่าวสมมาธรรมุทอยชาชนะสัมปโนเป็นต้น <c oughs> อิติปิโสภระข่าวถ้าผู้มีกจ้ภาคในกล่าวถึงกล่าวถึงคุณธรรมท่านเป็นผู้มีส่วนของตัสรูอุปปิเจ้าทั้งอนเนกชาติตั้งอนเนก อันนั้นพระพุทธเจ้าตรัสรู้มาชั้ำใดพระผู้มีพระภาคคือพระองค์นี้ก็มีส่วนใดอย่างนั้นกัน <c oughs> อระหังสมาสัพโุโธเป็นพระอาระหังใครจากกิเลสราะธรรมหรือหัเสียซึ่งปวงกรรมแห่งสาร,ร้จักไม่หมุนเวียนแล้วไม่เวียนเกิดเวียนตายอีกแล้ว ยังเรียกว่าปลาละเก้าบทนั้นได้อธิบายให้ฟังมาวันพระหนึ่งแล้วแล้วจะต่อมาวันพระที่สองกส็สวดคาโต้วตตาวันพระที่สามก็สุวดฏีฝันโนจนจบในที่นี้จะอธิบายเฉพาะเรื่องต้นต่อบ่อกเกิดหรือเรียกว่าพุทโธ คุณธรรมมนี่คุณรรน่านามันี่โลกเขาให้ชื่อบัญญัติอย่างนั้นพระองค์ก็ไม่ได้พูดเองแต่โลกสมุดบัญญัติเพราะมีคุณธรรมอย่างนั้นเขายังบัญญัติอย่างนั้น <c oughs> จึงว่าเบิกบานขึ้นมาเต้มที่ที่ขายขยายข้วงขวงทีเดียว คำว่าข่วงในที่นี้เนี่ยไม่ใช่ข่วงขวงอย่างธรรมดาที่โลกข่วงขวงอย่างนั้นแต่พระเจ้ามีที่รวมได้ร <c oughs> วมจุดเดียวคือที่หัวใจของพระองค์ท่านไม่ทิ้งหลักที่ใจพระองค์เบิดบานที่ใจพระองค์เป็นพระรหัตสรุที่แต่ใจของพระองค์เป็นสมาธิพุทโธ แั่สรู้เองชอบ <c oughs> ไม่ค่วงขวางเงื่อนกับของอยู่ในโลกกระจายไปทั่วหมดทั้งโลก <c oughs> รวมขั้ที่เดียวอยู่ในที่เดียวสิ่งใดแดงพวงหมดถ้าพูดตามความเป็นจริงแล้วมันจะออกจากที่เดียวทั้งหมดไม่ว่าอะไรทั้งหมดอย่างบิดามารดาคู่แรก ยากกระังเขาว่าศาสนาคิดตัวคู่แรกตั้งต้นขึ้นเกิดแพร่หลายไปทั่วหมดทั้งโลกมันนั่นก็เกิดจากคู่แรกมันนั่นก็เรียกว่าพระเจ้าสร้างโลกเขานิยมเราว่าพระเจ้าสร้างโลกอันนี้พระเจ้ามาเดสร้างโลกลงในจุดเดียวรูเจี้ยนแทงก็ดอดซึ่งสัพเพหย่เดิมเนี่ยทํานะพวงหมดกิเลสบาปธรรม ไม่ได้แร่หลายออกไปอย่ากโลกเขาสร้างครับเมื่อรู้แล้วเข้าใจแล้วรวมมาที่เดียวคือรู้ในที่เดียวหนิไม่ได้รู้ไปไหนอย่างรู้ธาตุรู้ว่าเป็นธาตุสี่เป็นน้ำไฟลมตัวของเรานี่แหละมั่นก็ไม่ได้ออกไปจากนี้ไม่ได้ไม่หนีจากนี้ ห้าใจกับตัวของเรานี้ไม่ได้ส่งออกไปภายนอกไม่ได้ไปเห็นของภายนอกเห็นของนี่แล้วของภายนอกก็อันเดียวกค่มันถึงกันหมดคันหาอาหน้นาะทั้งหกก็อ,อันเดียวกันนี่ไม่ได้ออกไปไม่ได้ไปจากไหนใครจาย,จายเป็นลูปเป็นนามอายไอายอนะทั้งหก ตาเห็นลูกหูฟังเสียงจมูกถึกกลิ่นถึกรสกายถุกสัมผัสใจนึกคิดอารมณ์นั่นก็ออกไปสัจะว่าการออกเห็นลูกมันก็ต้องเห็นมาภายนอกพันเสียงก็เราฟังฟังภายนอกแต่ไม่ได้ออกไปภายนอกคือู้นี้ไม่มีมันก็ไม่ไม่ได้ยินพูดใจมันไม่มีไม่มีก็ไม่ไม่เห็นลูกใจไม่มีไม่เห็นเสียงไม่ได้ยบฟังเสียง ที่ทางวิทยาศาสตร์ก็ว่าเซลล์งคนรู้สัมผัสต,ต่างรต่างๆมันต้องมีใจอยู่แล้งทางมันมีใจมัรู้หรอกเซลล์มันก็ไม่สามารถจะรู้ได้คนตายแล้วมันรู้ได้ที่ไหนมันต้องรู้จากมี่เกิดจากนี้ไม่ทิ้งหลักอันนี้ที่มันกุ้งขวงางออกไปขยายออกไปนั้นสัตว์อาการคนทั้งหลาย ไม่เข้าใจเรื่องพุทธศาสนาโดยว่าไม่เข้าใจศาสนาคำ้สองเขาก็ได้เจ้าเข้าใจว่าก้วงควงก่วงแล้วเพราะใจเรวนี่มันออกไปหมดรู้สิ่งทั้งปัวหมดเห็นแค่งระจกสิ่งทั้งปังหมดมันก็กว้างอะไิทีถ้วเป็นนับอาการกว้างกนนนไม่เข้าหาตัวจริง ลักความจริงไม่อยู่ที่นี้ครั้งเมื่อรู้แล้วเลยส่งออกไปตามความรู้ไม่เข้าหาหลักความจริงท่านถ้าเข้าหาหลักความจริงก็ได้สิว่ะรวมอยู่ในที่นั้นจะไปไหนไปไหนมันจะรวมมาที่นั้นกา,าพิจารณาพัดสะทั้งตวหมู่เป็นแต่อากาศของสิ่งแวดล้อม สิ่งแวดล้อมนี่แหละมันเป็นเหตุให้มนุษย์ชาวโลกหลงตามหลงตามอากาศถ้ารู้จก่าใจตัวนี้มันมียังเคยรู้ใจตัวนี้มียังสัมพันธ์ยังเคยรู้มันก็เกิดความรู้ขึ้นมาตั้งมันตรงหลักตรงนี้แล้วมันก็ไม่ได้ส่งออกไปภายน,นอกทีน,นี้จะส่งออกไปสัมผัสอะไรอายตนาสัมผัส กิดขึ้นมาทางตาหูจมูกเลิ้ยายใจมล้วส่งมาเข้าใจว่าโนดนเป็นของเราโน่นเป็นสิ่งที่เราต้องการไม่เอาหลักตัวความจริงอันนี้ไม่ยึดหลักความจริงอันนี้ส่งตามอาการก็เลยลืมหลักเมื่อลืมหลักก็เข้ามาไม่ถูกจับหลักไม่ได้เลยวางเว้น ความหลงความมัวเมาของคนมาอยู่ตรงนี้ไม่ได้อยู่ที่อื่นจับตรงนี้แ,แล้วจะไปไหนของอาณาจัเป็นแต่เพียงเครื่องไออายตนะเป็นแต่เพียงเครื่องส่องสัมผัสมันเป็นสิ่งภายนอกเป็นสื่อเป็นสื่อสำหรับให้เรารู้ อากานหนาหนะึ่งถ้าหากไม่มีก็ตัวของเราก็ไม่รู้จะไปรู้อะไรกัตาเห็นลูกกระเพาะเป็นสื่อเข้ามาหายใจว่าลูกดีรือชั่วยากไปอีกมันไม่อยู่ที่ใจมันตาเห็นมันก็ไม่ไม่ตศา,าไม่จะไปเห็นอะไรเห็นแล้วก็เห็น่เฉยความรู้นะั้นไม่ใช่อยู่ที่ตาต้องค่อยใช้พิดเข้าใจว่าตาเห็นแล้วมันรู้ ที่จริงไม่ใช่ตาลูตาเนี่ยเพียงแต่ซองเฉยๆเหมืนอนกระจกเนี่ยมันจะรู้ดีรู้ชเฉยคนเราที่ต่างหากตัวใจที่ต่างหากไปรู้ดีรู้ชัยวรู้อยากโดยเดียจริงว่าเป็นแต่สื่อเฉยตากะปดีหูก็าที่จมูกเลียนกายใจเรายึดตรงนี้ได้แล้ว ไม่ต้องส่งตามไม่ต้องส่งตามอาการไม่ต้องส่งตามสื่อของมันมันมีสื่อมันมีสื่อดีคุรุผู้รู้ต่างหากสื่อต่างหากในชนะภายน,นอกนันต่างหากลูปต่างหากสื่อนั้นต่างหากผู้รู้นั้นต่างหากต้องแยกออกเป็นส่วนส่วนนี้ ขันถือเป็นอันเดียวเหมาะก็เลยทุ่มเครือกันหมดไม่ทราบอะไรเป็นอะไรหรือสำคัญสื่อเป็นผู้รู้หรือสำคัญรูปเป็นผู้รู้มันก็นหมดเรื่องไปแค่เป็นอันเดียวกันหมดไม่รู้จักตัวรู้ไม่รู้จักสิ่งที่เป็นสื่อหรือรูกที่เป็นอาการของภายนอกแยกออกกันไม่ได้ท่านฉลาด พุทธเจ้าสาวกทั้งหลายทั้งกันชนาะท่านรอบรูปรูปนั้นเป็นอะไรอืมตัวใจทั้งไปรูปรูปก็เป็นสิ่งวัตถุธาตุหนึ่งเกิดมาจากวัตถุธาตุวัตถุธาตุก็คือดินน้ำไฟลมมันมีอยู่อย่างนั้นให้จะว่าไงใครจะว่าดีว่าชัว่วว่าอยาประหยักก็เท่าเก่า แม้ว่าดีว่าเฉยว่าหยาละเอียดมันก็เท่าเก่าของนั้นตั้งอยู่อย่างนั้นแต่นหนแต่ไรมาใจเราในซื่อสำหรับผู้ฉิมกัรนี้มันไปเห็นมันก็เห็นีิเฉยมันไม่ได้ใจดียินดียินไล่ไม่ได้หยาบละเอียดมันเห็นีิเฉยเลย มันแค่เห็นเราไปยึดออามานี่ภูนีไปยึดตัวใจนี่ไปยึดออกมาไปยึดออกมาแล้ว,ไไลว,ลวก็มาปรุงมาแต่งไว้ไงล่ะครันปรุงมาแต่งอะจะเป็นเรื่องเป็นราวยืดยาวไปต่อในทั้งรูปนั้นจะดับไปแล้วทั้งเสียงไม่จะดับไปแล้วแต่มันไม่ดับมนันใจยังมันยึดออามาที่จะเอายึดออกมาปรุงมาแต่งต่อไป ท่านแยกส่วนออกอย่างนี้ท่านเห็นอย่างนี้ท่านจึงสามารถละได้ปล่อยทิ้งเลยเมื่อกำนดเอาอผู้นี้แล้วผู้ใจผู้รู้นี่แล้วไม่ไปยึดเอาของคนนั้นมากรงมาแต่งก็งหมดเรื่องรู้เท่าไรก็รู้ไปสิเห็นเท่าไรก็เห็นไปสิมันเลยกลายเป็นฝันญา สามารถให้รู้ทั่วรู้รอบได้ตลอดทุกการยิ่งว่ามันกว้างรู้ตรงนี้เลยมันกว้างกว้างมากรู้มดตลอดลอดฟังสิ่งใดนใดความหมดอันเดียวทั้งนั้นขอนในโรอนี้นหมดมาพิจารณาตรงนี้เลยอันเดียวกันอันเดียวออันเดียวกันหมดเลยท้มดไปสงสัยอะไรความสงสัยไม่มี เทวดาศาสนายัางว่าเมื่อเกิดขึ้นก็เกิดขึ้นที่ใจดับก็ดับลงที่ใจเมื่อมันมีต้องสายและมันดับหมดจะไปยึดอะไรมาเป็นอารมณ์ของใจไม่มีเป็นเทวดาว่ารู้อยู่เมื่อนั้นหายไปเมื่อนั้นดับไปพวกนี้เกิดดับจะตามกันหมดเรื่องกันะพุทธศาสนาเกิดขึ้นที่ใจ ดับลงที่ใจด้วยประการอย่างนี้เพราะฉะนั้นทุกคนได้ฟังแล้วจงพิจารณาตามใหนดีศาสชนาเกิดเป็นที่ใจของพุทธสิธาาทธาราชิุมารเป็นพุทธโธความรู้แจ้งด้วยตนเองพระวก็ได้เจ้ารู้ด้ยตนเองคำ่ารู้ด้วยตนเอง,เน,น,เองนั้น การศึกษาเล่าเรียนมดทังปวงที่เรียนมาต้องเรียนมากกว่าพวกเราอีกไม่ได้เอาความรู้นั้นมามา,มาตัดทะลุแต่ความรู้มันเกิดขึ้นต่างหากทำใจสงบอบรมสมาธิเพียงพอแล้วความรู้นั้นชัดเจนขึ้นมาจนจนแจงแจงแจ้งชัดเจนขึ้นมาเลยเกิดค,ความรู้คือในที่ั้น หมดหายตั้งแต่ได้ฟังความรู้อันตามตราดธนาเรียนมามากมายไม่หมดสงสัยเรียนมา่ะใดก็ถึงง่้จะเห็นตามไปจริงแต่มันไม่หดหมดสงสัยมันไม่แจ้งมันไม่ตามเป็นจริงเจง้านันพระองค์ครเรียกว่าสักพันเยรู้้วยตนเองไม่ไมีใครสอน,นไม่ใครบอกเมื่อดับ ก็ดับเพราะความรู้นั่นแหละเห็นแจ้งมาจากมดทุกสิ่งแล้วไม่สงสัยก็เลยดับลงในทีนั้นเมื่อสิ่งทั้งปวงหมดภายนอกดับไปแล้วภายในก็ไม่มีเครื่องยึด้งหมดเรื่องแล้ว,วนนเมื่อภายนอกยังมาสนับภายในยังมีอยู่ก็ต้องกระทบมเทอเถอดจึงค่อยมีการคุมสติควบคุมสติ ห้องตนอยู่ทุกเมื่อการคุมสตินั่นอะเพราะรู้ตัวแล้วเห็นโทษแล้วจึงค่อยคุมมันการคุมสติแน่วแน่แนในใจอยู่ทุกเมื่อนั้นมันเป็นกายละหมักละมัดระ,ะวังแต่แท้จริงคำที่ว่าคุมเป็นโมหัท้า้งนวนอันหนึ่งเพราะไม่จริงและท่านไม่ได้คุมมันหากเป็นเองของท่านต่ง อยู่ด้วยสติสมาธิปัญญาเป็นเองของท่านทัางหากจึงว่าเป็นสมมาจักุโธนูแจง้งในตนเองในเมื่อมันสิ่งทั้งหลายทั้งปวงหมดสิ่งไปนอกดับตามมันก็เลยดับลงในที่นั้นเกิดขึ้นที่นี้ดับขึ้นที่นี้หมดเลือกเร้วก็ได้เจ้าสอนอย่างนี้พุทธศาสนาสอนอย่างนี้ แปลว่าคนเราทำานั่ว่าท่านถึงของท่านอันนี้สอนแนวของท่านปฏิบัติไปอย่างนั้นเป็นไปอย่างนั้นแต่เรายังทำไม่ทันถึงท่านจึงต้องพยายามทำต่อไปให้ทำมะให้รวมก็จุดเดียวยังไงเลยนะอะรวมลงจุดเดียวทำสมาธิภาวนากพให้รวมจุดนั้น ทำไมขงลงจุดเดียวมันจะได้ความรู้อะไรรือความเข้าใจของคนโดยส่วนมากมน่าจะเป็นเช่นั้นที่พระพุทธเจ้าท่านเทศนาใจนั่นน่ยรวมมึงแล้วนั่นเป็นมัคคสมังชีขงลงมาทีเดียวนี้คือสินสองร้อยี่สิบเจ็ดหรือหรือสมาธิทางปวงงมด ปัญญารู่เอาทั้งจิตมารวมลงแห่งเดียวมันยากที่จะเข้าใจคำที่ว่ารวมลงแห่งถ้าใครไม่เห็นไม่รู้ใครรู้ด้วยตนเองที่จะเข้าใจเราต้งแห่งเดียวจิงทั้งหลายทั้งมุกในโลกนี้ใครจะไปตามรู่ให้อยู่เป็นสมาธิเสียก่อน แล้วจะเกิดความรู้กันในที่นั้นอย่างที่ท่านวาเอกาพิสมัยถ้าหากยังไม่ทันรู้ก็อยากขึ้นสงสัยจะไปต้องการอยากจะให้ความรู้มากมาอย่างไรอย่างไรองให้อยู่นะั้นเสียก่อนคนเราจะเกิดขึ้นมาเนะี่ยมันจะกระจายไปทั่วหมดจนไม่มีขอบเขตทันท,ที่เราตั้งสติ คำนดใจให้อยู่ในที่นั้นนั้นยังไม่ทันได้เพอเท่าไหร่อยากจะได้ความรู้แล้วโอ้โหแหมมันไหวไม่ไหวอ่พะพขาไเจ้าทั้งหกภศษาซ้อสแสวงหาสิ่งที่รู้จริงเป็นจริงทุกสิ่งทุกอย่างซ้อสแสวงหาเหตุผลต้นตอสิ่งต่างๆให้เห็นตามเป็นจริง พอานสายยังค่อยรู้คำที่ว่ารู้จริงเห็นจริงนจิตเข้าไปองต้อง,งแน่วแนว่สู่อารมณ์เดียวคือมุ่งอยากจะรู้อันเดียวเห็นอย่างเดียวอย่างนาักวิทยาศาสตร์จนกระทั่งผมเผาอะไร,ร,ะรุงพรผดังมดุดเสก็ปลอบเหลเรื่องทุกอย่างมันมุ่งอันเดียวเพ่งอันเดียวไม่ได้คิดถึงเรื่องสุขภาพร่างกายเลยทั้ง แต่มมนคิดส่งนอกอนั้อนพุทธศาสนาของเราคิดส่งนในพิจารณาเข้ามาภายในใจอย่างอธิบายให้ฟังมาได้กี่เหตนั้นเราเพึงทำความสงบแต่เดียวกระดาอย่าเปอย่าพึ่งอย่าใด้คงรู้เลยอยู่นั่นซะก่อนอทำสมาธินั่งภาวนาะทันทีคือการทำความสงบ แต่เราตั้งแต่ไหนแต่ไรมาไม่เคยสงบสักทีทางความสงบให้อยู่ในอารมณ์มเดียวธรรมะท่านแสดงนว้ข่วงขวางถึงเรื่องขินในที่สัญญาหลายอย่างถ้าหากเราตัดตัวใจให้อยู่ในอารมณ์มเดียวแลอารมณ์คือยึดสิ่งที่เราไปย,ยึดไวแม้ว่า เรียกว่าอารลก์เดียวเช่นทีลาจตินรึกถึงศิลของตนอยู่ในโดยเฉพาะให้ส่งใปในที่เมื่อทั้งเป็นทรามปริกรรมปในตัวทำ้ให้จิตสงบอยู่ในที่เยอเป็นนั้นถูกต้องนักปฏิบัติกรรมฐานแต่ไปหลงกรกรมฐานเสียนน่อารมณ์ของกรกรมฐานถ้าแสดงไว้แล้ว มากมายหลายอย่างที่ 50, 50, 50, 50, 50, 50. สิตอารมณ์เช่นกระสินจิตนั้นาต้องายจิตเราต้องจีจิตเราต้องงาจิตมราหาเราต้องจูบูมาตุวัฏฐานนุระชานนอกจากนี้ที่ที่อาจารย์ยังบันดิคิตเอามาเป็นอารมณ์ฐานอีกมากมาย นม้กรรมาฐานทั้งหลายไม่รู้จะไปจัดออกอะไรเป็นหนักรนั่นก็จะเอาอันนี้ก็จะเอาลยาจัดไม่ติดสัดหันเึ็เรียกว่าหลงเช่นหลงเช่นคนหลงป่ามองดูที่ไหนก็เมือนทั้งนั้นไม่ใช่ทั้งนั้นในคนที่ฝุกก็เลยคว้าเหนือมด ถ้าหากเราโพอเดียวเช่นชีรานสติเมือทั้งสีนเราข้อเดียวก็ก็อเอาหรือจะเอาห้าข้อก็เอาให้ตั้งมั่นอยู่ในที่เดียวนั้นก็รวมจิตลงใสเป็นสมาธิได้จิตของเรารวมเป็นหนึ่งได้ในอภานี้เห็นไม่มากจิ้นเัวเดียวคำท้านก็ไม่ใช่อื่นใล คือจิตรวมเป็นอันหนึ่งเดียวนั่นเอง <aud> ที่ท่านเรียกกรมฐา,าน,สสนสี่จิตคือได้สื่จิตอุบายนั้นมารวมลงเป็นอัน,นเดียวนั้นหมดอันเดียวหมดไม่ต้องไปหาอื่นไกลที่ทรงไปหาโน่าน,านหานี่นั้นนั่นแหละมันไม่หยุดไม่ถูกสิ่งที่ถูกมันต้องรวมลงมา ที่จิตแห่นเดียวทั้งหมดเองทั้งหมดเลยความประสงค์ต้องการให้จิตรวมเป็นอันเดียวมื่อรวมลงเป็นอันเดียว,ลลยวและนั่นแหละถึงควงแกะรักษาตัวของเรา